สวัสดี100คนครับ
สวัสดีครับทุกคนพี่ริวนะครับวันนี้ถ่ายทอดสดจากวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับหลายคนคงรู้แล้วนะครับว่าเทศกาลตรุษจีนตอนนี้ก็เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวานนะครับผมวันไหว้วันเที่ยวนะครับก็ทุกคนก็เฮงๆทำสิ่งที่สมปรารถนาแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนี้นะครับตามความเชื่อของชนชาวจีนเมื่อผ่านเทศกาลปีใหม่ไปแล้วก็จะเข้าสู่เทศกาลเขาเรียกว่าเสริมดวงหรือที่เราเรียกว่าแก้ชงนั่นเองนะครับผมซึ่งวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับวิหารอริยเจ้ากวนอูจะมีพิธีแก้ชงสำหรับทุกปีนักกษัตริย์นะครับผมอย่างเป็นทางการวันที่ 4 จนถึงวันที่ 15 นะครับมีเวลาให้ทุกท่านมาร่วมไหว้ปีชงนะครับ 9 วันด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับนอกเหนือจากไหว้พระตามจุดต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วการแก้ปีชงคุณผู้ชมต้องทำดังต่อไปนี้จดให้ดีนะครับอันดับแรกคือต้องแก้ชงก่อนคือไหว้ตัวเหล่าเอี้ยะก่อนนะครับว่าตลอดทั้งปี 2564 อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราขอปัดทิ้งให้หมดนะครับแล้วค่อยมาเสริมดวงกับองค์ไท่ซุ่ยเหยนะครับหรือไท่ซุยก็ได้นะฮะคือเทพแห่งดวงชะตานั่นเองทีนี้ เมื่อคุณมาที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับพี่ริวจะมีดังต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมนะครับในการเขียนนะฮะนี่คือตัวอย่างของ ใบแก้ชงนะครับหรือใบปีชงหรือใบปัดเคราะห์นั่นเองนะครับที่นี่จะมีประกอบด้วย2ใบนะครับใบแรกเป็นใบเขียนสำหรับขอพรแก้ปีชงนะครับใบที่2เป็นยันไท้สวยนะครับให้นำไปติดตัวหรือติดที่ห้องนอนหรือติดที่หิ้งพระเพื่อเสริมดวงคุณในปี 65 นี้ตลอดทั้งปีนะครับ วิธีการเขียนทุกคนดูนะครับ วิธีการเขียนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปีของจีนครับเรียกว่าปีเหรินอินนะครับ2022 เทพไท้สวยประจำปีนี้ที่มาเสริมดวงชะตาเป็นองค์ที่ 39 นะครับมีชื่อว่าเฮ่อเอ๋อต้าเจียงจินนะครับผมให้เขียนเหมือนกันอย่างนี้2ใบนะครับหลังจากนั้น ให้คุณผู้ชมเขียนชื่อ ตามบัตรประชาชน นามสกุล วันเดือนปีเกิด ถ้าชงให้วงเล็บว่าชงในปีอะไรของคุณนะครับเสร็จแล้วเขียนที่อยู่ปัจจุบัน หลังจากเขียนเสร็จแล้ว ให้คุณเขียนคำ ด้านในนี้นะครับเขียนคำขอแก้ปีชง ธุรกิจไม่ดีสุขภาพไม่ดีหรืออะไรก็ตามที่ไม่ดีเขียนใส่กระดาษนี้ไว้นะครับหลังจากนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับทุกท่านก็มาที่จุดแรกก่อนเลยนะครับจุดแรกก็คือมาไหว้องค์ตัวเหล่าเอี้ยะ จุดแรกมาไหว้องค์ตัวเหล่าเอี้ยะครับ นี่นะฮะมายืนตรงนี้นะครับตัวเหล่าเอี้ยะอยู่ที่นี่นะครับ องค์ตัวเหล่าเอี้ยะแล้วก็บอกว่าขอทำการปัดสิ่งอัปมงคลในปี 2564 นะครับอะไรที่ไม่ดีขอปัดออกขอองค์ตัวเหล่าเอี้ยะโปรดคุ้มครองนะครับเราไหว้บอกตัวเหล่าเอี้ยะเสร็จแล้วเราก็มาไหว้องค์ไท่ซุยนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงนี่คือองค์ประจำปีนี้นะครับมีนามชื่อว่าเฮ่อเอ๋อต้าเจียงจินนะครับในมือจะถือมีดและถือดาบนะครับแล้วก็มีงูอยู่นะครับท่านก็มาไหว้ตรงนี้นะครับตั้งนะโมสามจบ แล้วก็อ่าน ปีเหลินอิน 2022 ไท่สวยเฮ่อเอ๋อต้าเจียงจินนะครับเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมอ่านคำขอพรที่อยู่ด้านหลังนะครับ ขอ อนุภาพบารมีเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท่สวยเอี้ยะได้โปรดอภิบาลรักษาดวงชะตาประจำปีของข้าพเจ้า ให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงและสิ่งอัปมงคลทั้งปวงคุณผู้ชมอ่านให้หมดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็อ่านด้านในที่คุณผู้ชมเขียนหลังจากนั้นใครอยู่ในปีชงคือปีวอกปีขานปีมะเสงปีกุลนะครับให้ปัดอย่างนี้นะครับจากหัว ถึงหัวเข่าปัดเข้าองค์พระ ตามอายุ ปัดเข้าองค์พระนะครับอย่าปัดใส่คนอื่นปัดตามเขียนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ชุดนี้ เฉพาะชุดนี้นะครับสีแดงกับสีเหลือง อันนี้100 บาท เริ่มแก้ปีชงตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่15มีเวลาให้9วันนะครับเสร็จแล้วจะมีของที่ระลึกมอบให้อันนี้ไม่คิดเงินแจกฟรีนะครับเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือมีจำนวนจำกัดสั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับให้คุณผู้ชมอันนี้คือทองเหลืองมีมวลสารจากท่านเทพเจ้ากวนอูองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนวิหารเทพเจ้ากวนอูนะครับและมีมวลสารจากแหวนลิขิตมนตานะครับหล่อหลอมรวมอยู่ในเหรียญนี้ด้านหลังจะมียันให้ เป็นรูปตัวเหล่าเอี้ยะนะครับอันนี้ดวงชะตาสำหรับทุกปี และ มีการ์ดไท่ซุยองค์นี้ ก็คือองค์ปัจจุบันในปีนี้นะครับให้ทุกท่านใส่กระเป๋าตังค์ติดตัวไว้2เหรียญนี้แจกฟรีนะครับรับมอบพร้อมชุดนี้นะฮะ มีจำนวนจำกัดนะครับ นะฮะมีจำนวนจำกัด 1,000 คนที่จะได้นะครับเพราะฉะนั้นย้ำวิหารอริยเจ้ากวนอูเปิดไหว้ปีชงนะครับตั้งแต่วันที่ 4 นับจากวันที่ 4 ไป 9 วันสิ้นสุดวันที่ 15 นะครับ วันที่ 12 โทษทีครับแล้วกระดาษแผ่นนี้พี่ริวจะสวดมนต์ให้นะครับไหว้พระขอพรให้จนครบ 1 ปีหลังจากนั้นจะทำการเผาให้คุณผู้ชมนะครับส่วนใบสีเหลืองนี้เมื่อครบ 1 ปีแล้วคุณผู้ชมกลับมาที่วิหารกวนอูมาเผาได้นะครับผมเพื่อเป็นการปัดทุกข์ปัดโศกนั่นเองนะครับ ทีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ที่คุณผู้ชมจะมาปัดปีชง ก็คือมีเทพประจำปีไท่ซุยนะครับแล้วก็มี 12 นักกษัตริย์ที่อยู่ในปีชงนะฮะและ 4 ปีชงที่อยู่ตรงนี้ ใครที่ชงปัดตามอายุบวก 1 ใครที่ไม่ชงเราปัดเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีปัด 3 ครั้งพอครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งให้ปัดเข้าสู่เทพเจ้าเสร็จแล้วนะครับอธิษฐานเสร็จเคาะกองครับ 5 ครั้ง นะครับถือว่าเป็นการเสร็จพิธีฝากดวงปีชงนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับขอเรียนเชิญที่วิหารอริยเจ้ากวนอูได้เลยนะฮะมีคำถามอะไรไหมครับ คุณผู้ชมมีคำถามไหม ถ้ามีคำถามถามได้เลยนะครับจะได้ทำได้อย่างถูกต้องมาก่อนก็ยังทำไม่ได้นะครับเริ่มวันที่ 4 เท่านั้นนะครับผม วิหารเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นนะครับเพราะนั้นคุณผู้ชมมีเวลา 9 วัน 4 ถึง 12 ครับผม มาแก้ปีชงกันนะครับ
ถ้าไปไม่ได้ล่ะครับ
ไปไม่ได้ก็ไปทำแถวบ้านนะที่ไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับแต่จำง่ายๆก่อนว่าต้องแก้ชงก่อนนะครับไปไหว้ตัวเหล่าเอี้ยให้เรียบร้อย ที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่ไหนก็ได้นะครับแล้วไปเสริมดวงที่วัดมังกรกมราวาสก็ได้หรือที่นี่ก็ได้ศาลนาจาซาไทจื้อก็ได้ขอให้มีองค์เทพไทสวยประจำปีนี้อยู่นั่นเองครับ มีคำถามอีกไหม
ไม่มีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคำว่าสาธุนะครับ
โอเคครับผมถ้าไม่มีก็ขออวยพรตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสมปรารถนาทุกประการใครที่มากราบไหว้ท่านกวนอูก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ